Yeah, let's go.
สวัสดีค่ะ จอยมิซูค่ะ วันนี้นะคะจอยจะพาคุณผู้ชมนะคะ มาดูไทรทันหัวเดียวแต่งเต็มออฟโรดเลยทีเดียวนะคะคันนี้จะจัดส่งให้ลูกค้านะคะที่ต่างจังหวัดนะคะ เรามาดูกันว่าคันนี้แต่งอะไรกันบ้าง จะเต็มยังไงนะคะ อันดับแรกนะคะด้านหน้านะคะ ด้านหน้าเนี่ยจอยขอบอกได้เลยว่ากระจังหน้าตัวนี้เป็นกระจังหน้าแบบเต็มนะคะ มีหูลากด้วยนะคะ ตัวนี้เป็นสีเงินนะคะสองด้านเลยนะคะพร้อมไฟสปอตไลท์ด้านหน้า นะคะ แล้วก็ยังไม่พอนะคะ ยังมีตัวครอบไฟหน้าให้อีกด้วยนะคะ พร้อมกับเส้นตัดดำแดงนะคะ ตัวนี้ เพื่อให้กระจังหน้าของเราเนี่ยด้านหน้าของเราเนี่ยดูเต็มมากยิ่งขึ้นค่ะ แล้วก็ด้านข้างนะคะ พร้อมลุยเลยนะคะ ด้วยการเปลี่ยนแม็ก เป็นแม็กออฟโรดนะคะ ตัวนี้ ซึ่งเป็นแม็กลายฮิตเลยทีเดียวนะคะ ถัดมาค่ะก็จะเป็นตัว คิ้วล้อนะคะ คิ้วล้อแบบหมุดแบบเต็มนะคะ เพื่อให้เข้ากับตัวล้อแม็กออฟโรด ล้อนี้ลายนี้เลยค่ะ ถัดลงมานะคะก็จะเป็นบันไดข้างนะคะออฟโรด 4x4 เลยทีเดียวนะคะ ได้ทั้งสองข้างเลยนะคะ แข็งแรงทนทานใช้งานได้จริงนะคะ มาพร้อมกับลายสติกเกอร์ ลายสติกเกอร์เป็นลายโทนไทรทันนะคะ ส่วนด้านข้างนะคะจะเห็นได้ชัดเลยนะคะ ตัวนี้จะเป็น roll bar เหล็กนะคะ roll bar เหล็กแข็งแรงทนทานพร้อมถาดรองนะคะ ด้านบนนะคะ ช่วยในการขนของขนสัมภาระได้มากยิ่งขึ้นเลยทีเดียวค่ะ หล่อจริง อ่ะส่วนด้านหลังนะคะ ด้านหลังของเรานะคะจอยขอเริ่มต้นด้วยไฟครอบไฟท้ายนะคะ ตัวนี้จะเป็นสีดำด้านพร้อมกับเส้นตัดแดงนะคะ จะทำให้รถดูสปอร์ตและโฉบเฉี่ยวมากยิ่งขึ้น มาพร้อมกับกันชนท้ายแบบเหล็กนะคะ ตัวนี้เป็นสีดำ โอ้โหถือได้ว่าเข้ากันมากๆเลยทีเดียว มาพร้อมกับหูลากสีแดงตรงนี้ด้วยนะคะ บอกได้เลยนะคะว่าคันนี้เนี่ยเป็นรถพร้อมใช้งานจริงๆนะคะ พร้อมลุยพร้อมใช้งานเลยคันนี้นะคะ ชมรอบคันกันอีกหนึ่งรอบเลยนะคะคุณผู้ชม เป็นยังไงกันบ้างคะกับไททันหัวเดี่ยวแต่งเต็มออฟโรดคันนี้นะคะ เต็มตั้งแต่ด้านหน้ายันด้านท้ายด้านหลังเลยทีเดียวนะคะ ถ้าคุณลูกค้าท่านไหนสนใจนะคะ อยากจะแต่งเต็มๆแบบนี้นะคะ โทรหาจอยได้เลยนะคะ ที่เบอร์ 0875432153 นะคะ หรือว่า add ไลน์จะมาเลยก็ได้นะคะ ที่ ID Line joy.yy ค่ะ อยากจะแต่งแบบนี้เต็มแบบนี้ หรือว่าอยากจะแต่งแบบไหนนะคะทักจอยมาได้ จอยพร้อมให้คำปรึกษาเรื่องการออกรถ เสมอเลยค่ะสำหรับวันนี้จอยขอตัวลาไปก่อนแล้วค่อยเจอกันใหม่ในคลิปถัดไปนะคะ ว่าจอยจะพาชมรุ่นไหนแต่งรุ่นไหนบ้างนะคะ วันนี้สวัสดีค่ะ